เดี๋ยวเรามาดูตัวลดกำลังอัดของรถ ซูซูกิ สแมช Junior นะครับ ตัวนี้จะเป็น ตัวลดกำลังอัดนะครับ ที่ติดตั้งอยู่ใน ซูซูกิ สแมช Junior นะครับ ตรง ตรง mark จุดตรงนี้ก็คือตำแหน่งสูงสุดหรือว่าตรง เอ่อ mark ที่เราใช้ในการตั้งวาล์วนะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ว่าตำแหน่งที่ ตัวลดกำลังอัดมันทำงานเนี่ยคือตำแหน่งนี้นะครับนี่ตำแหน่งตรงนี้มันจะอยู่เยื้องกันนิดนึงนะครับ อยู่เยื้องกันนิดนึง นะครับ เวลาที่เราตั้งวาล์วเนี่ย มันก็จะไม่ได้เกี่ยวข้องกับชุดของยกตัวลดกำลังอัดนะครับ มันจะไม่ได้อยู่ตรงกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องกลัวนะครับว่า เราจะตั้งวาล์วผิดตำแหน่งนะครับ ทีนี้เมื่อเมื่อ ตัวนี้มันเป็นตำแหน่งที่ ตัวลดกำลังอัดมันทำงานนะครับเราจะเห็นว่ามันจะมีแกน มันจะมีเดือยออกมานะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะมีเดือยออกมาตรงนี้ เนี่ยเวลาที่ ตัวนี้มันจะหุบเข้าหุบออกนะครับ ถ้าหุบเข้าตัวนี้ก็คือตัวลดกำลังอัดเนี่ยมันทำงานอยู่นะครับ นี่ครับ เดือยตัวนี้มันจะโผล่ขึ้นมานิดนึงนะครับ มันจะโผล่ขึ้นมานิดนึง มันจะไปกดตัว กระเดื่องกดวาล์วนะครับ มันจะไปกดกระเดื่องกดวาล์วของชุดไอเสียนะครับ ให้เปิดขึ้นนะครับ ให้เปิดนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะลดกำลังอัด ของเครื่องตอนที่เราสตาร์ทเท้านะครับ หรือว่าสตาร์ทมือนะครับ ตอนที่เราสตาร์ทเนี่ย รอบรอบมันต่ำอยู่นะครับ ช่วงแรกเนี่ยรอบมันต่ำอยู่ ตัวนี้มันจะหุบเข้านะครับ พอ ตอนที่เราสตาร์ทเนี่ยรอบมันยังหุบ ยังยังไม่สูง ตัวนี้มันก็ยังไม่ได้อ้าออกนะครับ มันก็จะทำให้เราสตาร์ทเบานะครับ แต่พอ เอ่อเริ่มสตาร์ทแรงขึ้น ตัวนี้มันจะเหวี่ยงออกนะครับ เหวี่ยงออกปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้ตัวลดกำลังอัดเนี่ยมันจะ ไม่ได้ทำงานนะครับ ถ้าเกิดว่าตัวนี้อ้าออกเนี่ยตัวลดกำลังอัดมันจะไม่ทำงานแล้วนะครับ มันจะหลบตรงนี้นะครับ มันจะหลบแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ตัวลดกำลังอัดเนี่ยมันจะไม่มีผลต่อเครื่องนะครับ เวลาที่เรา ใช้งานนั้นมันจะไม่มีไม่มีผลนะครับเนาะเว้นแต่ว่ามันจะค้างนะครับ เว้น เว้นแต่ว่ามันจะค้าง มันไม่ยอมหุบเออมันไม่ยอมคลายออกเนี่ย แต่ถ้าปกติแล้วนะครับ ปกติแล้วตัวนี้มันจะมีแรงเหวี่ยงนะครับ เวลาที่ รถ สตาร์ทติดเนี่ยมันจะเหวี่ยงออกนะครับ พอเหวี่ยงออกปุ๊บตัวนี้ตัวลดกำลังอัดมันก็จะไม่ทำงานนะครับ มันจะทำงานก็ต่อเมื่อ รอบต่ำหรือว่าตอนที่จอดเครื่องนะครับ เครื่องไม่ได้ทำงานเนี่ยมันทำงานนะครับ เนี่ยมันทำงานแต่พอเวลาเครื่อง หมุนปุ๊บเนี่ยแรงเหวี่ยงมันจะเหวี่ยงให้ตัวลดกำลังอัดมันหลบไปนะครับ มันก็จะไม่ได้ทำงานแล้วนะครับ เวลาที่เราติดตั้งเนี่ยเราต้องเช็คด้วยนะครับว่าเวลาติดตั้งเสร็จแล้วตัวนี้มันหุบเข้าหุบออกดีหรือเปล่านะครับเราต้องโยกดูนะครับ ถ้าเกิดว่าเราติดตั้งเสร็จแล้วมันฝืดนะครับมันฝืดแบบมันฝืดแบบโยกไปโยกมาแบบนี้ไม่ได้นะครับในโยกแล้วก็ปล่อยแบบนี้ไม่ได้เนี่ยแสดงว่าติดตั้งไม่ได้นะครับเราต้องแก้ไขใหม่นะครับ มันจะมีสปริงรั้งไว้นะครับสปริงมันจะเด้งคืนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตำแหน่งที่ ตัวลดกำลังอัดทำงานนะครับ วาล์วไอเสียมันจะเปิดออกนะครับวาล์วไอเสียมันจะเปิดทำให้ ระบายแรงอัด ในห้องเผาไหม้นะครับ ทำให้เราสตาร์ทเบานะครับ เนี่ยเดี๋ยวพอผมจะหมุน ที่ตำแหน่งนี้นะครับหมุนไปที่ตำแหน่งนี้ วาล์วไอเสียมันจะกระดกนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ วาล์วเสียมันจะกระดกกระดกนิดนึงนะครับเนี่ยกระดก นี่ครับวาล์วเสียมันจะกระดกนิดนึง เนี่ยครับ นี่ครับวาล์วเสียมันจะกระดกนิดนึงเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวพอผมผมอ้าตัวนี้ออกนะครับ อ้าตัวนี้ออกแล้วก็หมุนดูนะครับ เห็นไหมครับวาล์วเสียมันจะไม่มันจะไม่กระดกแล้วนะครับเห็นไหมครับ ถ้าเกิดว่า ตัวตัวเนี้ยมันมันเอ่อมันอ้าออกเนี่ยมันวาล์วเสีย มันก็จะทำงานเป็นปกติ ตัวลดกำลังอัดมันก็จะไม่ทำงานนะครับ แต่พอมันหุบมันหุบอยู่ลักษณะแบบนี้ เอ่อตัวลดกำลังอัดมันก็จะทำงานนะครับ เนี่ยวาล์วเสียมันก็จะกระดกไปกระดกมานะครับมันจะเปิดให้แรงอัดระบายออกนะครับ แค่นี้เองนะครับ หลักการทำงานของตัวนี้ ดูแล้วเข้าใจง่ายนะครับแต่ถ้าเป็นรถรุ่นอื่นยี่ห้ออื่นเนี่ยมันบางทีแล้วก็เข้าใจยากเหมือนกันนะครับดูแล้วก็ยังงงนะครับแต่ถ้า ของรุ่นนี้มันจะเข้าใจง่ายมากนะครับ